นี่เป็นภาพเหตุการณ์จริงที่คุณอาจคาดไม่ถึง หากไม่มีกล้องวงจรปิดที่ช่วยบันทึกเหตุการณ์ที่บางครั้งคุณก็อาจไม่ทันสังเกต คุณจะไม่ทราบเลยว่าเกิดเหตุอะไรขึ้น แล้วถ้าหากมีกล้องวงจรปิดที่ช่วยบันทึกเหตุการณ์ที่สำคัญเช่นนี้ แล้วกล้องจะไม่สำคัญได้อย่างไร บริษัท เอ เอส ดี Distribution ในฐานะผู้นำเข้าจัดจำหน่ายระบบกล้องวงจรปิด ซึ่งได้รับการแต่งตั้งจากผู้ผลิตให้เป็นผู้นำเข้าและจัดจำหน่ายหลักอย่างเป็นทางการแต่เพียงผู้เดียว โดยจัดจำหน่ายผ่านผู้แทนจำหน่ายทุกภูมิภาคทั่วประเทศ ในปัจจุบัน เอ เอส ดี Distribution นำเข้าและจัดจำหน่ายกล้องวงจรปิดทุกระบบครบวงจรได้แก่ หนึ่ง ระบบอนาล็อก และเป็นระบบ เก้าหกศูนย์ เอช ที่สามารถบันทึกภาพที่มีความละเอียดมากกว่าเดิม และยังเพิ่มเทคโนโลยีการบีบอัด เอช สองหกสี่ แบบ High Profile จึงทำให้สามารถบันทึกภาพได้นานยิ่งขึ้นด้วย สอง ระบบ เอช ดี ซี ซี ที วี เป็นเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดแบบใหม่ ให้ความละเอียดของภาพสูงระดับล้านพิกเซล เทียบเท่ากล้อง ไอ พี Camera ระบบนี้รองรับการเปลี่ยนแปลงอุปกรณ์เพื่อทดแทนระบบอนาล็อกเดิม โดยไม่ต้องลงทุนเดินสายนำสัญญาณภาพใหม่ สาม ระบบ ไอ พี หรือ ไอ พี Camera เป็นเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดในยุคดิจิตอล มีความละเอียดของภาพค่อนข้างสูง มีความยืดหยุ่นในการใช้งาน และ สี่ ระบบ เอช ดี เอส ดี ไอ เป็นเทคโนโลยีที่มีความละเอียดสูง ระดับ Full High Definition หนึ่งพันแปดสิบ พี จะส่งสัญญาณภาพผ่านสาย อาร์ จี หก โดยไม่มีการบีบอัดสัญญาณ ภาพที่ได้จึงคมชัด และมีคุณภาพที่ดีที่สุด และในปัจจุบันมีระบบ เอ็กซ์ เอส ดี ไอ ซึ่งพัฒนาต่อยอดจาก เอช ดี เอส ดี ไอ ให้สามารถเดินไกลถึง ห้าร้อย เมตร โดยใช้สายสัญญาณ Coaxial เดิม นอกจากนี้ เอ เอส ดี Distribution ยังได้นำเข้าเทคโนโลยีกล้องวงจรปิดใหม่ๆ อีกหลายรุ่น เพื่อเป็นทางเลือกสำหรับงานเฉพาะทางเพิ่มเข้ามา เช่น หนึ่ง Thermal Camera ระบบกล้องวงจรปิดที่ใช้ในการตรวจจับอุณหภูมิ หรือความร้อนที่ผิดปกติ สอง Fish Eye Camera กล้องที่สามารถมองเห็นภาพได้ทั้ง สามร้อยหกสิบ องศาด้วยกล้องเพียงตัวเดียว สาม Video Analytics ระบบกล้องวงจรปิดที่ช่วยในการวิเคราะห์ภาพจากกล้อง ใช้ประโยชน์ เช่น การนับจำนวนบุคคลหรือสิ่งของ การตรวจจับวัตถุสูญหาย การวางวัตถุที่ไม่พึงประสงค์ ตรวจจับการจอดรถผิดกฎจราจร พาหนะย้อนศร สามารถอ่านค่าได้ละเอียด โดยเฉพาะป้ายทะเบียนรถ เอ เอส ดี เราสรรหาและคัดเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพเพื่อการนำเข้าอย่างพิถีพิถัน โดยมีทั้งหมด ห้า แบรนด์สินค้าชั้นนำได้แก่ Flex Watch กล้องวงจรปิดระบบ ไอ พี คุณภาพสูงจากประเทศเกาหลีที่ทั่วโลกเลือกใช้ มีการจำหน่ายทั้งในยุโรป อเมริกา ออสเตรเลีย และเอเชียมากกว่า สี่สิบ ประเทศ มีประสบการณ์ในระบบกล้อง ไอ พี มานานกว่า สิบเจ็ด ปี Magic กล้องวงจรปิดคุณภาพสูงจากประเทศเกาหลี เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัยในพื้นที่กว้าง เอ เอส ซี ซี ที วี กล้องวงจรปิดคุณภาพคุ้มค่า ตอบสนองทุกความต้องการ เหมาะสำหรับผู้ที่ต้องการติดตั้งระบบรักษาความปลอดภัย และกล้องวงจรปิดในงบประมาณจำกัด และแบรนด์ เอ ซิส อุปกรณ์ network สำหรับกล้องวงจรปิดคุณภาพสูง รองรับการใช้งานร่วมกับกล้องวงจรปิดทุกระบบและทุกยี่ห้อ เหมาะสำหรับการวางระบบกล้องวงจรปิด ไม่ว่าจะเป็นสายไฟเบอร์ออปติก Media Converter Switching Hub ทั้งแบบธรรมดาและแบบ พี โอ อี ครอบคลุมไปจนถึงอุปกรณ์ตู้ rack และอีกหนึ่งแบรนด์ที่ได้รับความนิยมระดับโลก นั่นคือ Sunell กล้องวงจรปิดคุณภาพสูงจากประเทศจีน มีผลิตภัณฑ์ที่หลากหลาย ตอบโจทย์ทุกการใช้งาน ได้รับการรับรองมาตรฐาน ไอ เอส โอ เก้าพันหนึ่ง และมาตรฐาน ไอ เอส โอ หนึ่งหมื่นสี่พันหนึ่ง อีกด้วย และยังสะดวกสบายมากยิ่งขึ้น สามารถดูภาพได้ตลอดเวลา แม้ไม่ได้อยู่ใกล้ ผ่านเว็บเบราว์เซอร์ และแอปพลิเคชันบนโทรศัพท์มือถือ คุณสามารถเปิดดูภาพจากกล้องวงจรปิดของคุณอย่างง่ายดาย หากพบสิ่งผิดปกติก็สามารถตรวจสอบได้ทันที เอ เอส ดี Distribution มุ่งเป็นทางเลือกอันดับหนึ่ง การให้บริการกล้องวงจรปิดทุกระบบเทคโนโลยีที่ครบวงจร ทันสมัย ได้มาตรฐานสูงจากต่างประเทศ และเรายังได้เน้นเรื่องการให้บริการเป็นเรื่องสำคัญอีกด้วย เราให้ความสำคัญต่อการให้บริการลูกค้า ทั้งก่อนและหลังการขายเป็นสำคัญ โดยก่อนการขายนั้น เราได้ช่วยเหลือในการออกแบบระบบกล้องและโซลูชันต่างๆ เรามีทีมงานวิศวกรผู้เชี่ยวชาญ มีประสบการณ์โดยตรงมากกว่า สิบ ปี และบริษัทยังได้ให้ความสำคัญในการส่งเสริม สนับสนุน และเพิ่มพูนทักษะความรู้ด้านเทคนิคต่างๆ ตั้งแต่เบื้องต้นไปจนถึงเชิงลึกให้กับทีมงานวิศวกร ช่างเทคนิค และพนักงานขายให้กับผู้แทนจำหน่าย และลูกค้าคนสำคัญ ในส่วนของบริการหลังการขาย บริษัทมีศูนย์บริการที่คอยให้ความช่วยเหลือในทุกๆด้าน เรามีทีมงานมืออาชีพที่ให้บริการ โดยที่ลูกค้าสามารถติดต่อผ่านทาง call center หรือทางเว็บไซต์ของบริษัท เมื่อเราได้รับข้อมูลของลูกค้า เจ้าหน้าที่ก็จะให้คำแนะนำเพื่อการแก้ไขเฉพาะหน้า และส่งทีมงานออกไปสำรวจติดตาม เพื่อแก้ไขอย่างรวดเร็วและดีที่สุด และนี่ก็เป็นลูกค้าที่ไว้วางใจให้ เอ เอส ดี Distribution เข้าไปเป็นส่วนหนึ่งในระบบรักษาความปลอดภัยในสำนักงานต่างๆ ด้วยความไว้วางใจจากลูกค้าทั้งในหน่วยงานภาครัฐและเอกชนชั้นนำมากมาย ในวันนี้บริษัท เอ เอส ดี Distribution จำกัด เราถือเป็น ซี ซี ที วี Total Solution และเป็น Single Point of Service ทางด้าน ซี ซี ที วี อย่างชัดเจน เราจะยังคงมุ่งมั่น แสวงหาและพัฒนาสินค้าใหม่ๆที่ดี มีคุณภาพ และจะนำสิ่งที่ดีที่สุดให้ลูกค้าสามารถไว้วางใจ ตอบสนองความต้องการของลูกค้า และสร้างความพึงพอใจอย่างดีที่สุด
หากท่านต้องการเทคโนโลยีตัวไหน คุณภาพระดับใด เราก็พร้อมยินดีที่จะตอบสนองและพัฒนาเพื่อคุณ